สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ เราจะดูสำหรับคนมีคู่มีคนคุยแล้วก็คนโสดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า พลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณเนี่ย ธนูเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของความรัก ความรักธนูเจ็ดดาบ อืม เด็กถือดาบนะคะ Page of Swords ความรักของคุณคนมีคู่นะคะ มีเรื่องของการรอคอยระยะทางระยะห่างไหมคะนะ เป็นรักทางไกลหรือเปล่า ขึ้นไพ่ The World เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะ เอ่อ ความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนคุณเจอคนที่ใช่แล้วว่า เหมือนคุณ คุณเจอคนที่คุณเฝ้ารอแล้วนะคะ คุณพร้อมที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือคุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการ รอนะคะ รอคอยที่จะได้เจอกันก็ได้นะ คุณรู้สึกไว้วางใจคนคนนี้นะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น คุณมองว่าคนคนนี้คือรักแท้ของคุณน่ะ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คุณตามหามาตลอดนะคะ มาดูซิว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงคะ อาจจะได้เจอกันนะ พลังงานนะคะ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันมีโอกาสได้เจอกันนะคะ คุณจะได้เจอรักที่ถูกใจหรือสถานการณ์ที่ถูกใจคุณ คุณจะมีความสุขในเรื่องของความรักนะคะ อ่า ความรักจะมั่นคงแล้วก็แข็งแรงนะ บางท่านบางคนเกี่ยวข้องกับธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้โดดเด่นขึ้นมาน่าจะเป็นในลักษณะของ อยู่ไกลกันนะคะ บางท่านบางคนมีอายุที่แตกต่างกัน หน้าที่การงานแตกต่างกัน The Wheel of Fortune มีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยนะคะ คนคนนี้เหมือนเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของคุณด้วยนะ ที่คุณได้มาเจอกัน เหมือนกับพลังงานของคุณและเขาเนี่ยตามหากันมานาน แล้วก็มาเจอกันอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า คุณเจอกันในช่วงเวลาที่คุณและเขาก็เติบโตในเรื่องของความรักแล้วนะคะ เข้มแข็งแล้วก็ สามารถที่จะดูแลความรักของตัวเองได้แล้วนะคะ อ่า รู้ความต้องการของตัวเองแล้ว นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบของ ชีวิตคู่อะไรแบบนี้นะ คือ คือพร้อมแล้วในเรื่องของความรักนะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือชาวต่างชาติ คนในเครื่องแบบนะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการ การเมืองนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ คนที่มีอำนาจในการสั่งการก็ได้นะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ชาวธนู อ่า สิบเหรียญเห็นไหม นกมองว่าเขาพร้อมแล้วที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ คนคนนี้เขาจริงจังกับคุณอย่างแน่นอนนะ อืม เขาจริงจังกับคุณนะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญเลยอ่ะ โอ้ รักมั่นคงนะคะ ต่อให้อยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็รักมั่นคงจริงๆ คนคนนี้ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ หนึ่งดาบ ชัดเจนในความรู้สึกนะคะ เขารักคุณแบบมีสติรักแบบ เขารักแบบว่าไม่ คือเขารักแบบเขามี มีความรู้สึกที่ชัดเจนแล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณค่อนข้างชัดเจนนะ อืม เขาไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ ในการที่จะแบบคบกับคุณน่ะ เขาเป็นผู้ใหญ่เนาะ ดูเป็นคนที่แบบนิ่งๆนะคะ โลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย ชอบทำงานนะคะ มีเสน่ห์ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ คนคนนี้ Queen of Swords ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม คุณหรือเขาเป็น เป็นม่ายหรือไม่เป็นก็ได้นะ อ่า นกมองว่าเขาเนี่ยชัดเจนในความรู้สึกแล้วว่าเขาอะต้องการที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะ เหมือนปักหลักละ เหมือนตัดสินใจละนะคะ ไม่ ไม่มองใครหรือไม่เสาะแสวงหาใครอีกแล้วนะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ เขาจะทำอย่างไร ขึ้นไพ่ห้าถ้วยค่ะ ขึ้นไพ่ The Star เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ ขึ้นไพ่ The Star บางท่านบางคนเกี่ยวข้องกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ เป็นซุปตาก็ได้มีความโดดเด่น เขาจะทำอย่างไรคะ อืม The Fool The Hierophant นะคะ อ่า มีพลังงานของคนเก่ากลับมาด้วยนะคะ สำหรับบางคนที่มีคนเก่าคุณอาจจะมีคนเก่าหวนคืนก็ได้นะ คนคนนี้เหมือนกับว่ายังอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณ ยังอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ อยากกลับมาแก้ไขหรือว่าเยียวยาความรู้สึกที่เคยเสียไประหว่างคุณและเขานะ แต่ถ้าเกิดไม่มีคนเก่าเนี่ย นกมองว่าคนคนนี้นะคะ คาดหวังในความรักครั้งนี้มากๆ คุณ คุณทำให้เขากลับมามีความหวังแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของความรักนะ ในอดีตเนี่ย เขาอาจจะถอดใจไปละในเรื่องของความรักนะคะ เคยเสียใจผิดหวังกับความรักมาหนักมากๆเช่นกันนะคะ คนคนนี้จนแบบเขาถอดใจไปแล้วอะ แต่พอมาเจอคุณนะคะ คุณทำให้เขาแบบเจอโลกใบใหม่นะคะ ขึ้นไพ่ The Fool เห็นไหม มีความสดใส มีความสนุกสนาน กระตือรือร้น มีความสุขที่อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาสัมผัสได้ว่าคุณน่าจะเป็นคู่ที่ดีสำหรับเขาได้ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาอะไรแบบนี้ค่ะ นะ ขึ้นไพ่ The Hierophant เนี่ยนะ จริงจังแน่นอนนะคะ คุณอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรมได้นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็น ตัวเขานะคะอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภก็ได้ทำงานเกี่ยวกับ ที่ปรึกษาอะไรแบบเนี้ยนะเป็นคนใจดีใจบุญนะคะชอบทำบุญเหมือนกัน อืมมาดูทิศทางสิคะแนวโน้มนะ ในอนาคตข้างหน้าความรักของคุณค่ะ แนวโน้มอนาคตของคุณอ่ะสิบถ้วยยังไงก็ แน่นอนนะคะเป็นความรักที่เติมเต็มให้แก่กันเนาะได้มีโอกาส ใช้ชีวิตคู่นะคะเป็นคู่ชีวิตของกันและกันอย่างแน่นอนความรักครั้งนี้อาจจะรอนิดนึงนะ สถานการณ์นะคะ อาจจะไม่ได้ดั่งใจในเรื่องของ ระยะทางระยะห่างนะคะ แต่คนคนนี้เขาจริงจังกับคุณมากๆแล้ว เป็นคนที่โรแมนติกด้วยอ่ะคนคนนี้นะคะต่อให้คุณอยู่ห่างไกลกันก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่เสมอนะคะนกรู้สึกแบบนั้นนะเป็นความรักที่ แข็งแรงแข็งแกร่งนะคะพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยกันนั่นเองนะคะทิศทางความสัมพันธ์ขึ้นไพ่สิบถ้วยนะจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยก็คือคุณจะเป็นความรักที่อบอุ่นแล้วก็เติมเต็ม ให้หัวใจของกันและกันอย่างแน่นอนนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีคู่นะก็ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังเนาะใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองนะคะ คุณสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันต่อนะคะสำหรับคนโสด ธนูคนโสดคุณเป็นเช่นไรบ้างในเรื่องของความรักเดือนนี้ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณค่ะคนโสด ธนูคนโสด เด็กถือเหรียญคนโสดพลังงานของคุณทำงานนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้นะเกี่ยวกับต่างประเทศ The Hierophant ช่วงนี้ ในเรื่องของงานนะคะงานนี่ก็คือเป็นที่ยอมรับนะคะมีคนให้เกียรติให้ความเคารพนับถือคุณคุณอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะเอ่อในเรื่องของความรักเนี่ยนกมองว่า อาจจะมีโอกาส ที่คนเก่าๆหวนคืนนะ อ่าถ้าคุณมีคนเก่านะคนเก่าหวนคืนนะคะคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครสักคนหนึ่งที่ ที่อาจจะเคยห่างหายกันไป นะคะอืมเป็นคนไกลได้นะ มีการ กลับมาขอโอกาสนะคะ มีการให้อภัยกันเกิดขึ้นด้วยการหวนคืนของคนในอดีตนะคะ คนในอดีตในที่นี้อาจจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกไปหรือนานแล้วนะคะไม่ได้เจอกันนานแล้วกลับมาก็ได้นะคนเก่าเป็นใครก็ได้ที่เป็นคนเก่าของคุณนะ มาดูสิคะความรักของคุณในช่วง เดือนนี้เป็นอย่างไร อ่า คนโสดจะมีคนเข้ามาจริงๆนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญ โอ้ คุณจะเจอกับความรักที่คุณปรารถนานะ ขึ้นไพ่ Queen of Cups ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรขึ้นมานะคะ อ่า คุณมีแล้วแหละนะ โชคชะตาพรหมลิขิตของคุณ เอา เอาอย่างนี้ คนที่ไม่มีคนเก่ายังไงก็เป็นคนใหม่นะคะ โดดเด่นขึ้นมา ก็คือ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญ คนที่ใช่ คนที่ถูกใจ คนที่มีความมั่นคง ตำแหน่งหน้าที่การงานดี โปรไฟล์ดีเข้ามานะคะ เป็นคนที่ใช่เลยแหละ สำหรับคุณ คนที่ถูกใจคุณนะคะ เป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิต เป็นคนในฝันนะคะ เป็นคนที่คุณรอคอยมาเสมอ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลได้นะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ค่ะ คนโสด ได้เจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจ แล้วก็พัฒนาต่อได้นะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้เนาะ อ่า คนที่ คนที่มีคนเก่าก็นั่นแหละมีโอกาสหวนคืนนะ ได้กลับมาเป็นความรักที่มั่นคงให้กันและกัน ถ้าคุณไม่มีคนเก่าก็อาจจะเป็นในลักษณะของคนคนนี้เข้ามานะคะ เข้ามาอาจจะเป็นความรักที่ทำให้คุณย้อนกลับไปเป็นวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ขึ้นไพ่สองเหรียญ นั่นหมายถึงว่าคุณจะมีอารมณ์สนุกสนาน มีความสุขกับความรักครั้งนี้มากๆ ความรักของคุณจะ จะได้เป็นตัวเอง จะสดใสนะคะ คุณจะรู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะ เออ ประมาณนั้นนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยไหนก็ตามนะคะ ขึ้นไพ่สองไม้ดูสิ เป็นความรักที่หวานหอมนะคะ เป็นความรักที่เข้าอกเข้าใจกัน พร้อมที่จะดูแลความรักครั้งนี้ด้วยกันนะคะ ทั้ง ทั้งสองคนเลยเนาะ อ่ะ พลังงานขึ้นมาดีมากสำหรับถามว่าความรักครั้ง อ่า ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร คุณจะเจอกับคนที่เป็นพรหมลิขิต เป็นโชคชะตานำพามาให้คุณเจอกันเลยแหละนะ เจอกันผ่านการเดินทางก็ได้ผ่านงานผ่านโลกออนไลน์อะไรแบบเนี้ย อืม คุณจะรู้สึกเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน ก็คือเป็นคนที่เราตามหามาตลอด แล้ว แล้วเราก็เจอกันในช่วงเวลาที่ดีอะไรแบบเนี้ย เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คุณจะได้เจอกันมากๆเลยนะคะ คนโสดขอดูอีกนะคะ เขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนโสด โอ้ King of Cups นะ เป็นความรักที่อบอุ่น โรแมนติกมากๆ สุภาพอ่อนโยนนะคะ คุณโชคดีอ่ะ ได้เจอคนคนนี้ นี่ มีความเป็นคู่สร้างคู่สมกันมากๆนะคะ สำหรับคุณและเขา ว้าวเลยอ่ะ ความรักที่สม่ำเสมอ คนคนนี้เขาจริงจัง ใส่ใจคุณมากๆ แล้วก็ เขาตั้งใจกับความรักครั้งนี้มากๆ พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คุณน่ะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คุณก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขามากๆเลยนะคะ คุณเป็น คุณเป็นข่าวดีในชีวิตเขาอะนะ ขึ้นไพ่ The Sun ก็คืออยากแต่งงานนะคะ อยากจะชัดเจนกับคุณ อยากได้คุณไปเป็นแม่ของลูกนะคะ หรือเป็นพ่อของลูกอะไรแบบนี้นะ ประมาณนั้นเลย เขาจะทนุถนอมคุณดูแลคุณ เขาจะภูมิใจที่มีคุณเป็นคนรักของเขาอะไรแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นไพ่แปด อ่ะ เก้าดาบ นกมองว่าคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกคลายความกังวลใจ ไม่ว่าในอดีตคุณจะกังวลใจ อ่า คุณอาจจะเคยเจอกับความรักที่ไม่ดีมาใช่ไหม แล้วคุณก็กลัวที่จะมีความรักครั้งใหม่ เขาจะปลดล็อกคุณ หรือคุณ คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะมีความสัมพันธ์แบบทางไกลอ่ะ คุณกลัว คุณ คุณไม่โอเค คุณไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนี้ คุณก็จะทำให้เขา เขาก็จะทำให้คุณน่ะ รู้สึกดีได้นะคะ นกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร อาจจะด้วยความจริงใจของเขา สิ่งดีๆที่เขามอบให้กับคุณ ความสม่ำเสมอ ทำให้คุณรู้สึกไม่กลัวเลยว่า ต่อให้มีระยะทางที่มันไกลกันขนาดไหนนะคะ คุณก็รู้สึกได้ว่า ว่าคุณรักกันน่ะ เออ ประมาณนั้นเลย ความรักของคุณจะแข็งแรงมากๆ ดูสิคะ ไพ่ใบเนี้ยนะ คนคนนี้เข้ามาอาจจะทำให้คุณดูแลสุขภาพมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น รูปร่างคุณอาจจะดีกว่าเดิมนะคะ จากที่หุ่นดีอยู่แล้วก็อาจจะแบบฟิตกระชับอะไรแบบเนี้ยนะ ซึ่งนกรู้สึกได้ว่าคนที่เข้ามาจะทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่ดีขึ้นน่ะนะ คุณอาจจะอยากจะเปลี่ยนตัวเอง โดยที่เขาไม่ได้บังคับอะไรคุณหรอกนะคะ ประมาณนั้น มาดูค่ะว่าไพ่อยากจะบอกแนะนำอะไรให้กับชาวธนูคะ สองถ้วยความรัก คนที่ใช่ คนถูกใจ คนรู้ใจ ยังไงก็จะได้เจอคุณจะสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ เจอกันผ่านงานผ่านเครื่องมือสื่อสารได้นะคะ โอ้โห คุณจะเป็นความรักที่แบบ ใครๆก็แบบยินดีกับคุณน่ะ ที่คุณได้เจอความรักครั้งนี้ ขึ้นไพ่แฮงแมนกับสามดาบ Temperance ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณอาจจะต้อง คุณจะเปลี่ยนความคิดมุมมองความรู้สึกที่คุณมีให้กับความรัก ที่เคยผ่านมานะ คุณอาจจะรู้สึกแบบ <sighs> คือคิดหนักที่จะมีความรัก หรือคุณกลัวที่จะแบบไปเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน รักสามเศร้าอะไรก็ตามนะคะ เอ่อ หรือในอดีตเราเคยเจอมาเนาะ เป็นรักซ้อน รักสามเศร้า เขาไม่ชัดเจนกับเราอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้นะคะ คือคุณ คุณจะมีความรักที่ ที่ดีแล้วก็เป็นของเราเองนะคะ เป็นความรักที่เราก็ภาคภูมิใจที่เรามีเขาเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ Temperance เจอกันผ่านงานผ่านการยกย้าย เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณก็ได้ผ่านการเดินทางนะคะ หรือคุณจะเจอกันในช่วงเดือนธันวาก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคนโสดชาวธนู พลังงานดีมากๆเลยนะคะ ขอให้พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ เกิดขึ้นจริงในความรักของคุณโดยเร็ววันค่ะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ คุณจะได้พลังงานส่วนตัวนะคะ เช็คดวงเป็นของคุณเอง มีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการสนับสนุนให้กับช่องของเราทุกช่องทางเลยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ